รีวิวค่าโอนบ้านณกรมที่ดินค่ะ เพิ่งโอนไปในวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ราคาในสัญญาจัดซื้อจัดขายนะคะ อยู่ที่ 3,380,000 บาท เรามาดูกันว่าเราจะเสียค่าโอนเท่าไหร่ 147,175 บาทค่ะ ถ้าคิดคร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.3% ของราคาในสัญญาจัดซื้อจะขายค่ะ แบ่งออกเป็นค่าอะไรบ้าง ที่หนักๆนะคะ จะเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ เพราะว่าลูกค้าซื้อกับบริษัท คือพี่แต้วอยู่ในฝั่งของบริษัทนะคะ ก็ขายให้กับลูกค้า ดังนั้นเนี่ยจะมีภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ แต่ว่าถ้าใครซื้อขายผ่านบุคคลกับบุคคลก็จะกลายเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ แล้วก็อากรสแตมป์5 บาทนะคะ แล้วก็ภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% ซึ่งตัวนี้นะคะจะต้องเสียเพราะว่าทางโครงการหรือว่าทางบริษัทค่ะเพิ่งถือครองที่ดินผืนนี้ค่ะ ไม่ถึง 5 ปีนะคะ จะทำให้เวลาโอนค่ะมีภาษีธุรกิจเฉพาะ 3.3% ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมก็จะมีรายได้ส่วนท้องถิ่นเข้ามาด้วยนะคะ